สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับเกม Oxygen Not inclueded นะครับ อัน part นี้จะเป็น part สุดท้าย สุดท้าย ใช่ครับ เป็น part สุดท้ายของ map นี้นะครับผม เพราะว่าเราจะทำการเริ่มต้นใหม่นะครับ ทำไมถึงเล่นใหม่ล่ะ ปัญหาหลักๆเลยก็คือ ผมเนี่ยอยากจะเริ่มต้นในการจัดการพื้นที่ใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าดูจาก map เนี่ยเราคือผมเนี่ยเล่นแบบไม่ได้จัดสรรพื้นที่ว่าส่วนไหนส่วนไหนเราจะใช้ทำอะไรนะครับ ทำให้ผมเนี่ยขุดมั่วไปหมดเลยครับ พอขุดมั่วไปหมดปุ๊บ อ้าว พื้นที่เหลือครับ ไม่ได้ใช้งาน ตรงนี้เหลือบ้าง ตรงนี้เหลือบ้าง กลายเป็นว่า ใช้งานโดยสิ้นเปลืองครับ ใช้งานดูผิดประเภท ดูไปแคนบางตัวก็แบบทำงานตรงนี้ อยู่ๆก็ไปทำตรงนู้น เราไม่ได้จัดการให้เขาทำงานแบบเฉพาะส่วนนะครับ บางทีแบบ เฮ้ย งานแบบเร่งรีบต้องทำ ดันไปทำอะไรก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับ คือผมเนี่ยไม่ได้จัดการเรื่องนี้เลย อย่างแบบเรื่องของพื้นที่ ที่เป็นอ่าก๊าซนะครับ หรือเป็นแก๊สพวกนี้ เราก็ไม่ได้จัดการครับ บางทีแบบเนี่ยครับ สูญญากาศ อันนี้คือผมวางแผนไว้แล้วว่า อาจจะทำเป็นโรงงานนะครับ ย้ายโรงงานจากจุดนี้มา มาจุดนี้นะครับ ก็เลยแบบเคลียร์ให้เป็นสุญญากาศเนี่ยครับ แต่พอแบบเคลียร์ไปเคลียร์มา โอ้โห ต้องมาปั๊มก๊าซนะครับ ตรงนี้ก็มีก๊าซเหลือ โอ้ยเยอะแยะไปหมด กว่าจะสูบก๊าซออกไปหมด มันค่อนข้างเสียเวลานะครับ ทำให้ผมคิดว่า เอ้ย เราเปลี่ยนแมปไปเล่น ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะครับ และอีกอย่างนะ ถ้าดู cycle เนี่ยเราเล่นมาถึงกับจะพันสองร้อย cycle แล้ว แต่แบบความคืบหน้าคือแบบ <laughs> น้อยมากเลยครับ มัวแต่ดูพวก duplicant นะครับ แต่คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลย บางพื้นที่แบบเตรียมไว้แล้วก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไร บางพื้นที่แบบขุดไปก็เท่านั้นครับ ไม่ได้ใช้งาน ทำให้แบบคิดว่า เฮ้ย เราไปเริ่มต้นใหม่ สร้างใหม่จัดการให้มันดีกว่านี้ จะดีกว่านะครับ จัดเป็นส่วนเป็นส่วนให้มันแบบใช้งานได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดีกว่าต้องมาเหลือแบบนี้นะครับ โอเค เป็นคลิปสุดท้ายของแมปนี้แล้ว เนี่ยครับ ยังมีแผนของ การขึ้นไปอวกาศนะครับ ที่วางแผนไว้ครับ แต่ก็ต้องลงมาจัดการข้างล่างครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะยกไปแมปใหม่นะครับ ส่วนแมปใหม่จะเริ่มเมื่อไหร่อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ย คิดว่าเกมเนี้ย ก็ตอนนี้มันออกจาก Early Access แล้วนะครับ ก็คือเล่น ระหว่างพัฒนานะครับ ไม่แน่อาจจะยกไปแมป อ่าไป ดี แอล ซี ของ อ่าของ Space Out นะครับ ไปเล่นแบบนั้นบ้างดีกว่า เพราะเล่นแบบเนี้ย รู้สึกว่าเรา เริ่มเบื่อแล้วนะครับ <laughs> ยอมรับตรงคือผม ผมเบื่อกับการต้องมาขุดพื้นที่ตรงนี้ต้องไปขุดหาว่า เฮ้ยไกเซอร์ตรงนี้คืออะไรว่าปล่องน้ำอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไป Space Out เนี่ยมันได้ท้าทายใหม่ๆครับเพราะผมก็ยังไม่ได้เล่น แนวนั้นเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับก็ลาไปกับ ใครเนี่ย บับเบิ้ล บับเบิ้ลเราได้บับเบิ้ล ให้ฉันกดติดตามหน่อย บับเบิ้ลอย่าไปทำงานนะครับ เก็บอะไรเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว นี่นายเก็บทะลุได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับส่วนเกมที่ผมน่าจะเล่นต่อไปก็น่าจะเป็นเกมสร้างโรงงานเหมือนกันครับ ก็คือเป็นเกมที่ผมเล่นไว้แล้ว บ้างนะครับ อยู่ในช่องนี่แหละ แต่ตอนนี้ก็จะ ไปเล่น เกมนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ